แล้วก็เอิ้นมันมากินให้เบิดซุโตเลย
นี่นะคะ ดูหน้าคนใจบาปนะคะ นางบอกว่านางจะเบื่อหมานะคะ เนี่ย <laughs> นางบอกว่านางจะเบื่อหมาให้ตายหมดนะคะ F เอฟ ซี น้องหมาดูนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ ไม่ใช่พินเจ้าตัดฟืนเห็นยัง ฮะ
ก็ก่อไฟตัว
แล้วเป็นนี่ก็อันให้เขาได้อันซาไปเบิดอำเภอแวงน้อยเบิดจังหวัดขอนแก่น
สร้างมาจั่งไหน
ฮะ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งอัน พากันนึ่งกอยกิน คิดอย่างนึ่งกอยกิน <laughs> ไว้นี่เมากองกัน
ไฟ
<laughs> อีไก่เจียว หมาสกปรก นางกำลังสิก่อไฟหนึ่งกอยพะนะพี่น้องนางว่าถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสิเป็นจังใดนางกำลังก่อไฟ เอาไม่ใช่พินเตาหายไปใส่ ฮะ
หมาเตะแตก
เตาหายไปใส่ <laughs> มา มาติดโป่งกันกัดกันเตานางแตกนะคะนี่
เฮ็ดจั่งใดวะมันจั่งสิ
นี่นะคะ เตานางอีกนะคะ
พรุ่งนี้เราต้องซื้อเตามาด้วย
เตาแตกนะคะ เนี่ย
ดูสิคะเนี่ย
เตานางแตก
เอ้ยอันนี้เอามันไปเฮ็ดอิหยังอยู่อันนี้
เห็นอหย่าง ก็เอาห้องไว้หม่องเก่าอั่นตัว
เฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้
นี่ค่ะจะพามาดู นี่ค่ะ อันนี้เป็นกอยที่แช่น้ำเอาไว้แล้วนะคะ กอยค้างปี นี่ค่ะ นี่
ว่าเป็นตากินบ่ได้ให้ก้อยค่ะ
เอามันก็มัดถุงไว้อยู่แหม
กินแล้วเมา
ก็แช่น้ำไว้แต่
ไปฟานบักด้วยนะ
แช่น้ำไว้แต่มาเช้าพุ่น
ไปหัน
นี่มักอึ หรือว่าฟักทองหนึ่งลูกค่ะนี่ค่ะก็สิหนึ่งใส่กัน แต่ว่าในนี้มีมะพร้าวนะคะเราไม่ใส่มะพร้าวนะคะเพราะว่ามะพร้าวเราผ่าหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดมีมะพร้าวมะพร้าวอ่อน หรือว่ามะพร้าวทึนทึกเนาะมันยังพินสิแซ่บเนาะ จะว่าบ่ หนึ่งใส่กันนี่แซ่บขนาดเลยได้เนี่ยเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกลอยนะคะ ที่หามานะคะเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ นู่นสอง ว่าเป็นสองปีแล้วติวันนี้ไหม สองปีคือปีหนึ่งบุนี่ แล้วก็ทำนะคะ คนที่กินไม่เป็นนะคะ ก็จะ มีอาการมึนเมานะคะ อาเจียนนะคะ หรืออาจ ถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ถ้าใครทำไม่เป็น เอามากิน เอา อันนี้เฮ็ดเขาเฮ็ดจนว่ามันจืดแล้วได้ละนี่ เฮ็ดทับเปลี่ยนน้ำแต่ว่าจนมันจืดไปแล้วไม่ได้เฮ็ดอันมาล้มมาโลก นี่ค่ะเดี๋ยว จะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัว ไปทำเตรียมเครื่องก่อนนะคะทางนี้ก็กำลังก่อฟืนก่อไฟ ฝุ่น เฮ้ยมามาสะเตาเพิ่นแตกเบิ่งพี่น้อง <laughs> นางงมเฮ็ดอหย่างไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปตอนเสร็จนะคะ